ได้ป่ะครับวันนี้
โอ้น้ำแห้งน้อยกว่าบ้านอีก
ด้วยโกตีมันรูดเกี้ย
รุดเองเดี๋ยว บ้านก็รุด
ถีบเบอร์
ฮะ
บ้านมันเจอกันใหญ่เลยอะ
ว่าบ้านจะแห้งมันแห้ง
มาดูหน่อยนะครับเรือกั้งเขาแล้วนี่น้ำขึ้นแล้วใช่ไหมเฮไก่ ไหนดูเมื่อกี้บอกว่าได้ตัวอะไรมางูทะเลเหรอ
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลทะเลโอ้โหดูตัวเบลเลอร์เลยครับไหนนี่ส่งมาทางนี้หน่อย แหมใครยังไม่เคยเห็นนะทะเลก็มีปลาไหลนะทุกคน <laughs> นอกจากปลาไหลมอเล่ที่อยู่ในสารคดีกับปลาไหลอันเนี้ยน้อยเฮไก่เนาะ ปลาไหลน้ำเค็มครับ
ปลาไหลน้ำเค็ม
แหมตัวนี้โลนึงถึงไหมเนี่ย
ปลาโลนึงได้
โอ้โห นี่บ้านเรานี่ขายโลเท่าไหร่อย่างนี้ครับ
350
กิโลนึง350นี่ได้ตัวนี้นี่ก็350แล้วเนาะ แม่ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันแล้วนี่
นี่ยังตัวเล็กนะ
เออ
จริงไง2 โล 2 โล 2
โห ตัวนี้นี่ เฮียไก่เขาว่าจะเหมาเลยครับว่ากิโลนึงเนาะเฮียไก่เนาะ ก็350 บาทเอาไปแกงกันนะพี่โรจน์เนาะ เดี๋ยว จัดกันหน่อยครับใครยังไม่เคยเห็นปลาไหลทะเลเดี๋ยวช่างณเดชน์ไปถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะแกะเทออกมาให้ดูชัดๆเพราะว่า เฮียไก่เขาว่าเทตอนนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวจะไม่ได้กินใช่ไหม เงิน350มันจะพุ่งตกน้ำนะ <laughs> เนี่ยวิถีคนเขาถีบกั้งครับพี่ไก่ก็ถีบกั้งมาแล้วเขาเจอปลาไหลเขาก็จัดมาด้วย
ลงน้ำไปต้อง
แม่ ลาบปากกันนะพี่โรจน์นะ จัดกันหน่อยครับ เฮียไก่อาตังครับนี่ให้ดูว่าซื้อจริงๆครับผม <laughs> 350 บาทนะโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายไอตัวปลาไหลให้ดูชัดๆที่บ้านครับ กลับมาบ้านแล้วนะครับมาดูนี่ ปลาไหลทะเลที่เราซื้อมาครับ เนี่ย มันจะมีหูเห็นไหมทุกคน ปลาไหลทะเลนะมันจะอยู่ตามท้องอ่าวท้องเลนนะครับป่าชายเลนที่ มีต้นกงกลางต้นแสมป่าแสมเนี่ยเขาจะมีรูอยู่ครับ เวลาไปหาเนี่ยเขาก็จะ ไปจับมาจากในรู ได้ตัวนี้น่าจะเป็นโลแหละครับตัวเนี้ยแล้วมันยาวดูโอ้โหยาวจริง มันจะยาวกว่าปลาไหลปกติปลาไหลน้ำจืดนะ แล้วก็ความคล้ายมันเนี่ยถ้าใครดูช่องของ โจโฉเนี่ยจะเห็นว่าปลาสะแงะบ้านเขาเนี่ยมันจะมีหูแบบนี้นะทุกคน ไอตัวนี้เนี่ยบ้านช่างณเดชน์มันก็ <laughs> สะแงะน้ำเค็มครับผม ทางใต้ปลาไหลมีหูน้ำจืดเนี่ยเขาน่าจะเรียกว่าปลาตูหนาหรือเปล่านะถ้าฟังมาไม่ผิดนะครับ อ่ะมันก็คล้ายๆกันนะเนาะ โอเคก็เดี๋ยว ผมจะเอาไปตัวเนี้ยครับไปทำเมนูกันดีกว่า น่าจะเป็นผัดเผ็ดนะครับเดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงรสชาติแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าครัวกันทุกคน เมนูวันนี้ทีเด็ดนะยาย
จ้ะ
คือเมนูอะไร
ผัดปลาไหลทะเลจ้ะ
ผัดเผ็ดปลาไหลทะเลนะ
จ้ะ
ปลาไหลที่มันอยู่ตามป่าชายเลนที่มันมีหูนะยาย
จ้ะ
บ้านเราเรียกว่าปลาไหลทะเลเนาะ
จ้ะ
ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันยายเอาเครื่องแกงไว้ผัดใช่ไหม
จ้ะ
พริกแกงตำเองนะครับเน้นเผ็ดๆนี่ ผัดเครื่องแกงให้หอมนะยาย
จ้ะ
จากนั้นใส่
ปลาไหลจ้ะ
ปลาไหลทะเลเนี่ยเราแล่เอากระดูกก้างออกเอาแต่เนื้อเนาะ
จ้ะ
แต่เขาก็จะมีก้างเล็กๆอ่อนๆแซมอยู่ตามตัวนะเรา ซอยบางๆเนาะก้างจะได้ขาดใช่ไหมยาย
จ้ะ
แหมยายเนื้อเด้งๆดีเกินเนาะดูเลยครับ
จ้ะ
เพิ่งจะทำให้ดูเป็นครั้งแรกนะปลาไหลทะเลนะยาย
จ้ะ
แล้วเราก็กินกันอยู่ครับปกติเนี่ย ก็ จะซื้อตามชาวประมงเข้ามาขายแบบนี้แหละนะยาย
จ้ะ
แหมราคาแพงกว่าน้ำจืดนะบ้านช่างณเดชครับปลาไหลทะเลนี่ แล้วตัวนี้เนี่ยซื้อ เหียไก่มาเขาเหมาให้ครับมันโลฝาแน่นอนแหละตัวเนี้ย <laughs> อ่ะจากนั้นปรุงรสนะยาย
จ้ะ
ใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรสครับ
ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสนะ หลายคนถามว่ามันเด็ดแค่ไหนก็ ดูที่ราคาเอาแล้วกันครับเพราะว่าปลาไหลน้ำจืดบ้านเราปกติขายโลละ180-200นะเต็มที่ยาย
น้ำตาลจ้ะ
แต่ถ้าเป็นปลาไหลทะเลเนี่ย350อัพครับ
น้ำปลาจ้ะ
อ่ะ ชูรสผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลาใช่ไหมยาย
จ้ะ
ชิมรสเรียบร้อยแล้วนะยาย
จ้ะ
สุดท้ายใส่อะไรครับ
ใส่ ยี่หร่าจ้ะ
ขาดไม่ได้คือยี่หร่ากับใบมะกรูดเนาะยาย
จ้ะ
ใส่เยอะๆหอมๆครับ เมนูนี้เราจะไม่ใส่พวกเครื่องกระชายพริกไทยอ่อนนะ ผัดแบบบ้านๆเราจะมีแค่ ยี่หร่ากับใบมะกรูดเฉยๆนะยาย
จ้ะ
ไม่ทุกคน น่ากินสุดๆไปเลยครับเมนูนี้ช่างณเดชชอบมากๆแหม เสร็จแล้วใช่ไหมยายแบบนี้
เสร็จแล้วจ้ะ
ผัดเผ็ดปลาไหลทะเลครับผมดูเนื้อ แม่น่ากินสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวมาลองชิมกันนี่เนื่องจากคุณยายไม่กินปลาไหลนะครับก็เลยเอามาข้างล่างเนี่ยเพราะว่าตักมาแบ่งพี่โรดอยู่แล้วด้วย ลองดูพี่เนื้อเนี่ยมันจะหนึบเหนียวกว่าปลาไหลน้ำจืดบ้านเราเนาะ
ใช่ครับ เหนียว
เหนียวหนึบแต่ว่ามันจะมีกั้งเล็กๆอยู่หน่อยนึง
ใช่ครับ
หั่นให้ทีๆให้กั้งมันขาดๆครับ มา เนื้อสุดยอดเลยครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับใครมีโอกาสลองต้องไปลองนะพี่โรด
ใช่ครับ
ปลาไหลทะเลหรือว่าปลาสะแงะน้ำเค็มใช่ไหม <laughs> ปลาไหลมีหูนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเช้ากันดีกว่านะพี่โรดเนาะ
ครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
ผมครับ
บ๊ายบาย